สวัสดีครับผมพบกับบ่าวจิอีสานใต้ Channel ครับวันนี้มีสาระดีๆมาแนะนำพี่น้องครับผมหรือ เอฟ ซี ทุกคนที่มีเปลือกไข่อยู่ในบ้านนะครับ หลังจาก นำไข่เอาไข่ข้างในไข่ขาวกับไข่ไข่แดงออกก็จะเหลือเปลือกนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับชัดนะ นี่ครับ นำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับผมเปลือกไข่ แต่วันนี้เราจะเอามาทำเป็น ปุ๋ยใส่ต้นไม้เนาะเพราะว่าเปลือกไข่มันมี แมกนีเซียมมีฟอสเฟตมีโปรตีน และมีคอลลาเจนนะครับตอนนี้เราก็จะบดให้ละเอียดเลยนะครับผม นี่ครับ แต่ก่อนที่เราจะ นำไข่ไปใช้ประโยชน์ต่างๆเราก็สามารถคือเราเอา เรานำไข่ไปล้างประมาณสัก หนึ่งถึงสองครั้งล้างน้ำเปล่านะครับแล้วก็นำไปผึ่งแดดให้แห้ง แล้วเราก็จะเอา มาใส่ต้นไม้นะครับ ครับต้นไม้ที่ผมเพาะไว้เพาะไว้นะครับนะครับ อันนี้จะเป็นต้นบอนนะครับอันนี้จะเป็นยาจงอางครับอันนี้จะเป็น ไหลชมพูนะครับ อันนี้ก็จะมีหลายต้นนะครับ นะครับ แต่วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับผม เปลือกไข่ทำเป็นปุ๋ยได้นะครับ ไล่แมลงได้ด้วยนะครับประโยชน์มีเยอะมากครับ เก็บไว้นะครับห้ามทิ้งนะครับแล้วต่อไปผมก็จะทำการขยี้นะเพราะอันนี้เปลือกไข่ตัวนี้ผมล้างแล้วตากแดดไว้เรียบร้อยแล้วครับแห้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะขยี้เลยนะครับ ครับ เป็นปุ๋ยไล่แมลงอย่างดีเลยครับ ขยี้ไปเลยครับผม ประโยชน์เหลือเฟือครับ ถ้า เอฟ ซี มีเปลือกไข่ก็สามารถ นำไปล้างและตากแดดไว้ใช้ในบ้านนะครับปลูกต้นไม้ทำอะไรก็ได้ครับนี่ครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับผม นะครับ อันนี้ยังไม่ละเอียดนะครับขยี้ไปเรื่อยๆครับ เริ่มละเอียดแล้วนะครับผม อ่าครับตอนนี้ก็ขยี้ละเอียดเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ เห็นชัดไหมครับผม ชัดไหม นี่ครับ ไปเราก็จะทำการเอาโรยในราก ในโคนต้นไม้นะครับ ใส่เยอะก็ได้ครับ นี่ครับ โรยไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เป็นปุ๋ยชั้นดีครับผม นี่เราก็จะโรยใส่ต้นนี้เนาะ ครับ นี่ครับ ใส่เยอะเลยครับ เป็นปุ๋ยต้นไม้อย่างดีแล้วครับผม ต้น ไอ้ต้นบอนเราก็จะใส่ไว้นะครับใส่เพิ่มอีกนิดหนึ่งเนาะนะครับ อันนี้บอนด่างผมปลูกไว้เองครับผมแยกออกจากต้นใหญ่ครับก็มีเยอะอยู่ อันนี้ก็อีกหนึ่งต้น ตอนนี้ก็เพิ่งแยกเหมือนกันครับอันนี้ก็บอนด่างครับ ช่วงแรกๆไข่ขายใบ ขายบอนนะครับไข่บอนนะครับไข่เล็กๆครับ แค่นี้ครับ เท่าเสี้ยวนิ้วก้อยครับ หรือเท่าลูกปัดนี่ครับไข่ใบละพันนะครับแต่ตอนนี้ราคาตกครับ ตลาด ไม่ค่อยดีแล้วครับช่วงนี้ก็เพาะไว้ดูเล่นครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ทุกต้นเลยเนาะฝั่งนู้นก็จะใส่เหมือนกันครับ อันนั้นจะเป็น <laughs> ด่างอย่างเดียวแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นพญาจงอางนะครับผม หรือแก้วสารพัดนึกที่เราเรียกกันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปใส่อีกต้นกันครับ เสร็จแล้วครับผมหมดแล้วครับเพราะว่าผมไม่ได้เก็บไว้เยอะครับ ไข่กินได้ไม่กี่ฟองเอง ก็ซื้อไข่มาหนึ่งแผงก็กินไปแล้วประมาณ แปดเก้าฟองครับอันนี้นะครับ ชมเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะใส่เรียบร้อยแล้วครับ ต้นไม้ที่เราเพาะไว้ครับก็มีเยอะอยู่ครับแต่ตอนนี้ก็เอามา ใส่เฉพาะต้นที่ รากกำลังเดินนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คลิปนี้ก็เป็น คลิปมีสาระนิดนึงนะครับผม เปลือกไข่เหลือใช้ก็สามารถเก็บไว้ล้างไว้ ตากแดดไว้ใช้ เป็นปุ๋ยได้นะครับ ครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม